มีเวลา 2 ชั่วโมงไปไหนในเมืองซิดนีย์ได้บ้าง ตาม EduYoung ไปดูกันเลยค่ะ เราจะเริ่มเดินทางจากสถานี St. James Station เป็นสถานีรถไฟที่เก่าแก่และมีความเป็นเอกลักษณ์สูง เพียงแค่ 3 นาทีก็มาถึงสถานี Circular Quay Station เราสามารถเดินจากสถานีนี้ไปยัง Opera House ได้เลย เดินแป๊บเดียวก็ได้รูปสวยๆอวดเพื่อนแล้ว ถ้าอยากไปเที่ยวชายทะเลอย่าง Manly Beach ก็สามารถนั่งเรือจากที่นี่ได้เลย การเดินทางโดยรถสาธารณะที่นี่ก็สะดวกสบาย เพียงแค่ถือบัตรโดยสารใบเดียวก็สามารถใช้เดินทางได้หมดเลย ที่ซิดนีย์เองก็มีวัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่ไม่แพ้เมลเบิร์นเลย เพราะที่นี่มีร้านกาแฟและคาเฟ่เยอะมาก เดี๋ยวจะพิสูจน์ด้วยการเดินสุ่มๆไปในเมืองให้ดูเลย ไม่ทันไรก็เจอละหนึ่ง เข้าไปนั่งจิบกาแฟกันดีกว่า ที่นี่สามารถใช้เงินสดหรือตัดบัตรก็ได้เลยแบบไม่มีขั้นต่ำ กาแฟแก้วละ4 ดอลก็สามารถใช้บัตรได้ ศิลปะการทำกาแฟหรือว่าลาเต้อาร์ตเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทักษะที่จะช่วยให้เราหางานในร้านคาเฟ่หรือร้านกาแฟได้อย่างง่ายขึ้น สถานที่ต่อไปที่จะมาแนะนำเลยก็คือสวนสาธารณะไฮด์พาร์ค เป็นสวนสาธารณะใหญ่ใจกลางเมือง วัฒนธรรมของคนออสซี่ก็คือจะมานั่งปิกนิกในสวนสาธารณะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาเหลือสักหน่อยเราแนะนำให้เอาเสื่อมาปู แล้วก็เอาหมอนมานอนเล่นนอนตากแดดอ่อนๆ ลมเย็นๆ ข้อดีอีกอย่างในเมืองซิดนีย์คือมีหลากหลายวัฒนธรรมหลายเชื้อชาติหลายภาษา น้องๆ คนไหนอยากมาลองใช้ชีวิตแต่กลัวว่าจะพูดหรือฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง บอกเลยว่าไม่ต้องกังวล รับรองว่าอยู่ที่นี่มีเพื่อนฝึกภาษาแน่นอน เวลา 2 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก สำหรับคลิปถัดไปถ้าอยากให้ EduYoung พาไปไหนทิ้งคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย EduYoung Thailand เอเจนต์เรียนต่อของคนรุ่นใหม่